ค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่ฮาวายมาที่ไหนคะ
น้องฮาวายไปเที่ยวที่บึงสีไฟ
เดินเดินค่ะ พี่ฮาวายเดินค่ะ เดินค่ะ
ไป
ไปเดินไปไปดูอะไรนู่นน่ะนู่นเดินไป
เราจะไปเล่นของเล่นกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ
มาเนี่ย ไปซื้อของเล่นเหรอ
ไหน ต้องเปลี่ยนชุดกันค่ะ ใส่ชุดนี้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไปใส่ชุดนี้ไปซื้อของเล่นไม่ได้
ไม่ได้ชุดพังค่ะ ไปเร็ว
โอเคซื้อของเล่นทำไมซื้อไม่ได้
ชุดไม่ได้ค่ะ ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ถ้างั้นเราไปเล่นของเล่นกันค่ะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของเล่นนะใส่เปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดฮูลาฮูปก่อนนะคะ ค่ะ ใส่ชุดฮูลาฮูปก่อนนะคะ ค่ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องเอาชุดไปคืนเขาละค่ะ แล้วค่อยมาเล่นของเล่นเลยค่ะไป เป็นชุดฮูลาฮูปนะคะ เพราะว่า ต้องเอาชุดไปคืนแล้วค่ะ คุณหนูไม่ถ่ายของหนูก็ไม่ต้องถ่าย เอาชุดไปคืนเขาก่อน เอาฮูลาฮูปเต้นก่อน
แล้วหนูเต้นที่ไหนอะ
เต้นที่เนี่ยวิวจะสวย เต้นที่นี่วิวจะสวยลูก
ก็ได้ แล้วก็ดีไปที่